นี่ครับพี่น้องกำลังเข้าคิวครับพี่น้องตอนนี้เป็นทีมงานฟาร์มป่าครับ ไปก่อนนะครับทีมงานฟาร์มป่านะครับ กำลังเตรียมตัวลงสนามครับพี่น้อง ก็จะจัดอยู่3ชุดครับพี่น้อง3ชุดเดี๋ยวบ่าวน้อยจะนับเบิ่งว่ามีคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ12 13คนครับพี่น้อง12 13คนนะครับต่อทีมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้อง ตอนออกสนามครับตอนนี้กำลังเตรียมจัด ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เข็มขัดนิรภัยอย่างเพิ่นกำลังเบิ่งให้ครับพี่น้องครับ ตัดเครื่องเรียบร้อยพี่น้องออกแล้วออกสนามแล้วครับ ครับ จะปล่อยแต่ละทีมครับออกไปก่อน รอบแรกนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ทีมต่อไป ตบ อ๋อคือต่ำแล้วไปอีสานโอ้ยออกไปก็ต่ำแล้วเอาคนสุดท้ายตัวเดียว อันนี้ยคนเล็กวิดีโอ อ๋อ ไป อ๋อไปบ่ได้พี่น้อง ต้องไปทางพุ่นครับ ครับ เป็นบ่อยเข้าไปนะครับบ่าวน้อยจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ทีมของฟาร์มป่าไปก่อนนะครับ ครับ เพิ่นว่าให้ไปทางหัวนี่เพิ่นว่าบ่ให้เข้าไปในสนามนะครับ ต้องมาพี่นะครับ นี่ครับ ต้องมาทางหัวพี่เพิ่นว่านี่ครับ แต่จะมีคนดูแลอย่างนะครับพี่น้อง ครับ สนามทั้งเบิดครับพี่น้อง รอบแรกรอบสองนี่เพิ่นว่าขี่เบิ่ง เส้นทางก่อนนะครับ ขี่เบิ่งเส้นทางก่อนว่าเส้นทางเป็นจังไดค่อยให้ขี่เร็วนะครับ จะมีพนักงานดูแลความปลอดภัยครับพี่น้องเป็นจุดเป็นจุดไปครับ นะครับ พอหูเส้นทางแล้วก็สามารถเลียนไว้ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับผม สนามรถแข่งนะครับ โคคาร์ทครับพี่น้อง ครับ เราโดยซุ้มใกล้ๆครับท่านผู้ชม โอ้คือเขาโค้งไก่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องกำลังไล่กันมา4คันครับ1 2 3 4 5 6 7คันครับ บริษัทน้ำหนามาแล้วครับ นี่ครับ คันนี้พอนับนะครับเอาถือแสงครับบริษัทถือแสงครับพี่น้องครับ ที่แรกบริษัทน้ำหนาผู้ใดแสงมานี่ บ่าวโดงครับพี่น้องบ่าวโดงแสงบริษัทมาแล้วอ้าวอย่าบอกอยู่ครับพี่น้องเอาเบาบ่อยน้ำก้นหมู นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะแข่งนี่เพิ่นจะจับความเร็วที่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดเขาเส้นใช้ก่อนเขาเส้นใช้ซ่าครับพี่น้อง มันจะมีคอมพิวเตอร์จับนะครับว่ารถแต่ละคันนี่ทำความเร็ว แต่ละรอบได้เท่าไหร่ผู้ใดทำความเร็วได้ละหน่อยที่สุดคือเป็นคนชนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมตอนที่ว่าแข่งเบิดทุกคนพี่น้องครบเบิดทุกคนแล้วจะรอชมนำกันครับพี่น้องว่าผู้ใดจะได้ที่1ที่2ที่3นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับว่าไผขับซ่าขับเร็วครับ ผู้ใดเข้าที่1ที่2บ่ได้เกี่ยวตรงที่ว่าความเร็วของรถนะครับ ใส่คอมพิวเตอร์จับเอาครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับผม โอ้โซดาบาลาวา มาสิโอ้ โตบโตบโตบเดี๋ยวไอติมครับพี่น้องไอศครีมไอศครีม ครับ เมียนมันเอาไอศครีมมาให้ครับผม ครับ รอชมกันครับพี่น้องครับรอชมตอนรับรางวัลครับจะได้รู้ว่า ผู้ใดได้ที่1ที่2ที่3ครับผมครับรอติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ
รอบแรกนะพี่เนาะสะเก็ดไหมเนาะสะดุดหลังมาโอ้ยมันเลย
หวานมันก็ขับช้าแล้วว่า
นี่รถคันนี้
เออ
บ่แห้งเด้มันเหยียบบ่ไปเลย
มันมาแห้งมันมาแห้ง ท่านข่อยขี้ก็มาแห้ง
มันซีม้วนถึง
ว่าหมอนี่ไปอยู่ไป
ปัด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 อยู่อย่างเงี้ย
ผู้ใดออกก้อนได้เปรียบเด้
ไม่เปรียบ
อีหลี
เฮ้ยไฟน้อยเดี๋ยวออกก้อนนะคุณตามหลังคนนี้
เขาเสียเบิดแล้วที่
ไฟน้อยมันตามหลังคนน่ะ
เสียสมชื่อเมดดิ
โอ้เสียดายไว้สินตะวันเย็นเนาะ
ออกก้อนได้เปรียบมาแล้ว
คิดโอ้
โอ้เขาบอกติดนะซ้อมนี่นาเกียรเมื่อกี้นี่ใส่พันเลยเนาะ
นี่หวาน ใครเสียเม่นเหรอ
โอ้พี่หวานนี่
เสียเม่นเหรอ
ขนาดพี่หวาน
พี่หวานพี่หวาน
ของจริง
เขาก็เหยียบซ้ำนี่แล้วนี่
เฮ้ยเบอร์7มันแรงว่ะ
เฮ้ย
เบอร์7มันแรงว่ะ
แน่รถแห้งมันเสียงเป็นเลยสิรถแห้ง ถ้าเบิ้งรถเบอร์17
โอ้มันนี่ นี่ เห็นปะ นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละเบอร์13เต็มที่แล้วคือ
มันดีว่ะ
เออ
เหยียบดูนะ
อันนี้คุณได้จำไว้จะฟังกี่เบอร์ได้ปะ
เบอร์ 13ไม่แรงเลย
ไม่แรง
ซี่
แต่เบอร์ 7น่ะแรงของไอ้หวานเย็นเนี่ยดูดิดูมันเหยียบดิดู
พี่ขับ
speed มันดิ
รถมันแรงด้วย ฟังเสียงมันก็รู้เสียงมันนิ่มดีนะ
เนาะ
แม่งมาสะดุดเนาะ
เสียงไปอึ้งอึ้งเออมัน
ดูดิดูมันเหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
มันใจหายแล้วตึ๊ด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 อยู่ละเอียดอยู่นี่ห้า
เออ
เบอร์ใด
นี่ว่ะ
เออดูมันเหยียบเลยปื๊ดปื๊ดเลย
รถวานเย็นครับ
เดี๋ยวไปไม่ได้คนแทบไปเลย
เห็นไหมน่ะ รถมันน่ะ
ไม่น้อยว่าแรงเหรอ
เรื่องค่อยๆแห้งเลย
เออ
แต่ว่าเราเหยียบมันแห้ง
ผู้ใดบอกว่าได้เปรียบ
บางเอน้ำหลังงู
ถ้าบ่ค่าว่าเกียนใจต่ำบ่ต่ำนี่ก็สิไปอยู่
เออเห็นซะด้วยแล้ว
ว่ามันคนหลายคน
ว่าเขาควรเข้ามาตามข้างหลังเลยด้วยไง
เออตามทีหมดเลย
มาตามตอนเบียดเลยไหม
หมดแล้วนะต่ำไม่เขียวตัวค่อยนึงไปเนาะ เหยียบเบรกไว้ซื้อ อันว่าเบรกไว้เดี๋ยวพระเขียวที่ต่ำคนฟังกับพระเล่แหละเข้าไปกันเลย
มันต้องไงคือพวงมาลัยเร็ว
ดันเข้าไปหมดแล้ว เดี๋ยวมาเสี่ยงฮักโค้งเลยแล้วเพื่อนนั่นเบียดมาสองคัน
เดี๋ยวมันอยู่สร้างสิ่งเนี่ย
ถ้าแรงไม่แรงถ้าแรงไม่แรงดูเหยียบ speed ได้ไหมพี่
เสียงรู้ได้เลยว่ะที่บริการเนี่ย
เบอร์8ก็แรงพี่
บริมันบริกรกันเอง
ว่าจะทางตรงรู้เลย
เอาไปเชียร์ในบ้าน
ผมแซ่บมันตามก็เลยจะรอบด้วยเนาะ
โอ้ตามทีไว้แท่งเข้าสองรอบ
แซ่คอยรอบนี้
แข่งสองรอบ
เดี๋ยวพี่คอยดูเบอร์8นะเบอร์8รถแรง
กินที่รถด้วย
เนี่ย ดู
เนี่ย
speed นะพี่ แรงใช่ไหมเบอร์8
ต้องเบรกบ้างอะไม่เบรกก็ชนเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้พอ
อ่า ลงแล้ว
ไปอ่ะ3 ที
แล้ว
3 คันไปได้ป่ะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวโชค มาจากที่ดูรถตามมาก็ มาเข้าเด้อ มันดีวะ
อันนี้ครับรอด
สรุปแล้วก็ขับกันม่วนๆครับพี่น้องบ่าวน้อยก็เข้าไปขับสองรอบนะครับ บางคนก็สามรอบนะครับ เพิ่น คือว่าเหมาเวลาไว้แล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ที่ว่าแข่งกันก็ โมแมนนะครับพี่น้องครับม่วนๆกันครับพี่น้องนี่ ไปแล้วครับบัดนี้ แล้วจากนี้ก็จะไปกินย่างบาร์บีคิวต่อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับรอติดตามรับชมต่อคลิป ที่ว่าไปกินย่างบาร์บีคิวเพิ่นจะพากันไปย่างกินอยู่ไสนะครับ สังสรรค์กันนะครับ การละเล่นก็คือว่าจบไปแล้วครับ การละเล่นนะครับพี่น้อง นะครับมวนๆยิงปืนนะครับ เพนบอลแล้วก็ขับรถโคคาร์ทนะครับ พี่น้อง นี่ครับมวนหลายพี่น้องทั้งมวนทั้งเมื่อยแหละครับนี่ครับ กำลังจะไปต่อครับพี่น้องรถบัสจอดอยู่พุ่นครับรถบัสจอดถ่ายอยู่พุ่น จะไปขึ้นรถกันนะครับกาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับรอชมคลิป ไปกินย่างบาร์บีคิวต่อครับพี่น้องครับ